สาวโคราชสุดฮอตพลิกชนะเต็งหนึ่งไดมอนด์ฟู้ดส่วนหนุ่มโคราชไม่น้อยหน้ายังเล่นดุดันคว้าชัยแบบไร้พ่ายควงคู่คว้าแชมป์ลูกยางลีก สวัสดีแฟนๆกีฬาลูกยางไทยค่ะมาพบกับ volleymania ในสัปดาห์นี้นะคะติดตามบทสรุปของการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบแปด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แข่งขันกันที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปิกรุงเทพมหานครเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ สิบสี่ แล้วนะคะซึ่งเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศค่ะ เราไปเริ่มมาที่ประเภททีมหญิงนะคะในรอบนี้ค่ะนครราชสีมาคิวมินซีวีซีนะคะที่พลิกล็อกเอาชนะสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคมาในรอบรองชนะเลิศพบกับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สนะคะทีมเต็งที่ยังไม่แพ้ใครเลยนะคะโดยในรอบรองก็เอาชนะทีมขอนแก่นสตาร์มาได้ค่ะ โดยผลการแข่งขันปรากฏว่าทั้งสองทีมนะคะต่างสู้กันได้อย่างสนุกค่ะซึ่งทางสาวไดมอนด์ฟู้ดนะคะก็ขนผู้เล่นชุดหลักไม่ว่าจะเป็นศศิภาพรจันทวิสูตรวิภาวีศรีทองนุสลาต้อมคำนาตาชาชิกิลิสและทิชากรบุญเลิศลงทำแต้มค่ะก็เป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนสองครั้งนะคะแต่ว่านครราชสีมาที่มีออนอุมาสิทธิรักษ์จรัสพรบรรดาศักดิ์สิริมามานากิจเอลี่คาร์เวิร์ดและลอเรนแมทธิวส์สองผู้เล่นจากสหรัฐอเมริกาค่ะก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะคะตามตีเสมอได้ทั้งสองครั้งทำให้กลับมาเท่ากันที่สองต่อสองเซตค่ะต้องไปตัดสินกันในเซตที่ห้าซึ่งเป็นเซตตัดสินและก็เป็นสาวโคราชนะคะที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าค่ะพลิกล็อกเอาชนะทีมเต็งไปแบบสนุก สามต่อสอง เซต สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด ค่ะ เกมนี้ออนอุมาของนครราชสีมาทำแต้มสูงสุด ยี่สิบแปด คะแนนนะคะตามด้วยนาตาชาของไดมอนด์ฟู้ดทำไป ยี่สิบเจ็ด คะแนนทำให้นครราชสีมาค่ะคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกไปครองได้เป็นสมัยที่ห้าโดยก่อนหน้านี้ค่ะเคยทำได้ในปี สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันสิบสี่ สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกในรอบ สี่ ปีด้วยนะคะพร้อมกับรับเงินรางวัลรวม สองล้านหนึ่งแสนบาทและคว้าสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่ไดมอนด์ฟู้ดค่ะรองแชมป์รับเงินรางวัลรวม สองล้านหกแสนบาทค่ะส่วนคู่ชิงอันดับสามนะคะขอนแก่นสตาร์วีซีเอาชนะสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทครองแชมป์เก่าไป สามต่อสอง เซตนะคะทำให้คว้าอันดับสามมาครองค่ะขณะที่สุพรีมฤดูกาลนี้ทำได้เพียงแค่อันดับที่สี่ค่ะ
ก่อนอื่นเลยออนต้องขอบคุณสตาฟแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณน้องๆในทีมมากนะคะ ที่ช่วยกันเล่นค่ะ ตอนแรกเซตแรกเราไปกันแบบว่า ไปไม่ถูกเลยจริงๆค่ะ ต้องยอมรับว่าเซตแรกเราแบบว่าไม่ได้เลย แต่โชคดีที่น้องๆฮึดแล้วก็ช่วยกันค่ะ ขอบคุณมากจริง ๆ และที่ขาดไม่ได้เลยออนขอบคุณกองเชียร์ทั้งสนามเลยนะคะ ที่เชียร์พวกเราในวันนี้ค่ะ เพราะเป็นกำลังใจให้เราฮึดสู้ค่ะ ค่ะ
แล้วกองหน้าเราเล่นในวันนี้
ค่ะ
หน้าเซตเราเล่นได้ดีมากเลย
<laughs> มันเป็น ต้องพูดกันตรงๆว่าถ้าไม่เล่นวันนี้ก็ไม่รู้จะเล่นวันไหนแล้วค่ะ พวกหนูก็เลยแบบว่าวันนี้ต้องทุ่มทุ่มสุดตัวเลยจริง ๆ ค่ะ ก็สู้แบบว่าสู้สุดขีดเลยจริง ๆ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่มาเชียร์ในสนามแล้วก็ที่เชียร์ทางบ้านนะคะ ขอบคุณที่เชียร์พวกเราจริง ๆนะคะ พวกเราก็จะทำผลงานแบบนี้ให้ดีๆเรื่อยไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องยอมรับว่า เอ่อเขาดีดีแบบจริง ๆ เลย เราก็สู้สู้ที่สุดแล้วค่ะ แต่ก็ปีหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาสู้ใหม่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สนุกมากเลย แล้วก็เป็นปีที่ happy มาก กองเชียร์เยอะมากค่ะ ก็อยากให้เชียร์แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะคะ
มาดูรางวัลบุคคลที่น่าสนใจนะคะ โดยหัวเสายอดเยี่ยมและผู้เล่นคะแนนสูงสุดนะคะ เป็นของศศิภาพรจันทวิสูตรจากทีม Diamond Food ค่ะ ตำแหน่งบีหลังยอดเยี่ยมค่ะ เป็นของวิภาวีสีทองจาก Diamond Food และรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมหรือ เอ็ม วี พี ค่ะ เป็นของออนอุมาสิทธิรักษ์จากนครราชสีมา คิวมินซี วี ซี ค่ะ ข้ามไปต่อกันที่ประเภททีมชายค่ะ พิษณุโลก วี ซี ทำสถิติเข้าชิงชนะเลิศเป็นปีที่สองติดต่อกัน โดยในรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมาค่ะ เอาชนะ Diamond Food มาได้ แมตช์นี้นะคะ พบกับนครราชสีมา คิวมินซี วี ซี ที่ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มร้อนแรงค่ะ เก็บชัยชนะมา สิบหก นัดรวดค่ะ ซึ่งในรอบรองก็เอาชนะเกาะกูดคาบาน่าแบบไม่เหนื่อยนะคะ สำหรับผลการแข่งขันค่ะ ปรากฏว่านครราชสีมาเกมนี้นะคะ ต้องบอกว่าจัดเต็มผู้เล่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันชัยทัพวิเศษกัปตันทีม กฤษดานินสวัยดาวตบทีมชาติ คังกันชามิราตัวตบจากมองโกเลีย อาซิสเบกคุชโครอฟบอลเร็วจากอุซเบกิสถาน และสรานจิตเจริญสุขมือเซตจอมเก๋าค่ะ ทั้งหมดก็เล่นกันได้อย่างดุดันนะคะ เอาชนะพิษณุโลก วี ซี ที่มีอมรเทพคนหารและกิติทัศน์นุวัฒดี ไปแบบสนุกค่ะ สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ เกมนี้ธนัทบำรุงภักดีและอาซิสเบกคุชโครอฟของนครราชสีมาและกิติทัศน์นุวัฒดี จากพิษณุโลกนะคะ ทำแต้มสูงสุดที่คนละ สิบสาม คะแนนค่ะ ส่งผลให้นครราชสีมาคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกไปครองได้เป็นสมัยที่ แปด และทำสถิติไร้พ่ายค่ะ ชนะ สิบเจ็ด นัดรวด เสียเพียงแค่ สอง เซตเท่านั้นตลอดฤดูกาล รับเงินรางวัลรวม สาม ล้านบาท พร้อมคว้าสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนพิษณุโลกรองแชมป์รับเงินรางวัล หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทค่ะสำหรับคู่ชิงอันดับ สาม ไดมอนด์ฟู้ด ไฟเชฟแอร์ฟอร์ส เอาชนะเกาะกูดคาบาน่าไป สาม เซตรวดนะคะ ทำให้ไดมอนด์ฟู้ดคว้าที่ สาม มาครองในฤดูกาลนี้ค่ะ
ครับก็วันนี้รู้สึกดีใจมากครับที่สามารถทำสำเร็จได้ครับในทีมสโมสรโคราชในปีนี้ ซึ่งผมก็มาเล่นที่นี่เป็นปีแรกด้วยก็รู้สึกดีใจมากที่ทำมันสำเร็จครับครับผม ก็ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่คอยให้กำลังใจพวกเราแล้วก็มาเชียร์ถึงที่นี่ แล้วก็ทางบ้านด้วยก็ขอบพระคุณมากครับ ที่เชียร์ทีมโคราชแล้วก็จนสำเร็จในปีนี้ แล้วก็อยากฝากให้ติดตามในทุกๆปีที่ทีมโคราชแข่งครับผม เกมวันนี้ก็รู้สึกเซตแรกอาจจะเล่นกันไม่ค่อยออกกดดัน อาจจะตื่นเต้นอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าเราก็ผ่านเซตแรกมาได้เซตแรกคือเป็นเซตที่ยากที่สุดที่เล่นมาครับ พอเราได้เซตแรกปุ๊บเซตสองเซตสามมันทำให้เราแบบง่ายขึ้น แล้วก็ปลดล็อกการเล่นให้มันแบบว่า flow ขึ้นให้มันดีขึ้นครับผม เกิดจากการที่ฝึกซ้อมกันสม่ำเสมอครับ แล้วก็ซ้อมกันหนัก ซ้อมกันนานแล้วก็ เกิดจากความตั้งใจของพวกเราฮะที่สามารถทำให้มันแบบประสบความสำเร็จได้ในปีนี้ครับผมครับรอทีมก็ดูดีครับ ก็ครบทุกตำแหน่งครับครบเครื่องครับ
สำหรับรางวัลบุคคลที่น่าสนใจนะคะ ไปเริ่มกันที่รางวัลหัวเสายอดเยี่ยมได้แก่ธนัทบำรุงภักดีจากนครราชสีมาคิวมินซีวีซี ตำแหน่งบีหลังยอดเยี่ยมคังกันทามิล่าจากนครราชสีมาคิวมินซีวีซี รางวัลผู้ทำคะแนนสูงสุดกิตติทัศน์นุวัฒดีจากพิษณุโลกวีซี และรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมหรือ เอ็ม วี พี ได้แก่คังกันทามิล่าจากนครราชสีมาคิวมินซีวีซีค่ะ